ถ่ายเลย
จะกำลังยินท้ายเลย
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมามา อันนี้เข้ามาไกลๆค่ะ ไปกินส้มบักปางเด้อ เคยกินบ่ มามามา ทั้งไทยและลาว ทั้งต่างประเทศ มาจวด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 
ฮอดต่างประเทศ
อันเดียวเดียวอันเดียว
บ่ได้กินผู้เดียว กินหลายคนดู เขาอาหารเขากล้อง แซ่บแซ่บ หวานเนี่ย บักปางบ่ได้ส้มนะ
พี่จิวแนวนี้เลยก็ออกนานนะเนาะ เด็กที่จะเวลานี่แล้ว ในโทรศัพท์บ่ใหญ่
แซ่บพี่น้อง
ไอ้หยอหนักเลยจอบี
แซ่บจน
เก็บเอาแม่เบี้ยกินแม่
กินไหมเบียร์
ทะเลอันนั้นพระเจ้า
ใส่เลยจอก
อีหยัง
ลืมไป
อีหยังน่ะ
เละตัวปะ
เฮ้ย พออันนั้นคือเจ้า
กินเลย
ชูบักเบี้ย
จริงๆ จังหน่อยเวลาเอาลงคลิป มันบ่มีผลประโยชน์
เออ มันหาย
เขาบ่ให้ยอดวิว
จังหน่อยเขาสิว่าเอาเด็กน้อยมา
มาได้มันเก่งที
แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย จริงได้เหรอ
แม่รุ่น แม่รุ่นตื่นสิ โอ้โห มาขนาดนั้น
น้ำตาลก็ก้อยขึ้นนี่ก็บอก
เอามันกินกับข้าวเดี๋ยวมันหวาน
โอ้ย ยันที่ปกติผักมา
กิน
กูมาเป็นหยาในมือมัน นี่นี่นี่
ของวัยรุ่น พวกนี้วัยรุ่น
จับมันสิ มาแม่ซู มามามา มาเด้อ กินยามบ่าย พอดีสดชื่น ตื่นแต่นอนเนาะ
เห็นตำ
ผีที่ขี้ลาย
แซ่บมากเลย
เมืองไทย เมืองลาวว่าซั่น เมืองเขมร เมือง
เมืองไทย เมืองลาว อยู่ต่างประเทศ มาเด้อ
ม่วนเอาเอากินรถที่หน้ามันผ่อนตัวเอา
บ้าบ้าบอ
นี่นะก็ไปผ่อน
มันก็จะได้ขี่รถเป็นมวน
ม่วนได้ขี่รถมันม่วน มันงามดี
รถอยู่หน้าใหญ่จริง ไม่ใช่รถอันนั้นมันปะรถมันอยู่พูนโชค
เออ ก็ขี่รถใหญ่ไป
ไอ้อ้อยกินน้ำ
มันไปให้ทุกคนไปใช้ไหนมัน
ถ่ายเห็นหมานะเด้อ หมากับเจ้า แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย
แล้วไม่ยาวเข้าไปได้ประตูมา
ตายเบิดบ่
ไปมัน
อันนี้ย่างแล้วออกมา โง่เขา
หมากบักหลายๆ มันบ่ได้สิกิน หมากแดงๆ เนี่ย
พี่น้องมันก็บ่มี